เอามาดู เฮ้ย
นอนเลย
เฮ้ย ไหน ไหนหอยอยู่ไหน
นี่ครับ
เฮ้ย ทำไมหอยเยอะจัง เฮ้ย หอยตัวใหญ่ เฮ้ย โอ้โห อันนั้นอะไรครับ เฮ้ย เฮ้ย
มันเหนียวอ่ะ
ตัวใหญ่มาก
ครับ
ครับ
แต่กันมีตรงนี้ด้วย
ไหนตรงนี้ก็มีเหรอ
ไหน
นี่ไง
นั่นไง
นี่ไง ตรงนู้นก็มี
แต่
ตรงนี้ก็มี เยอะแยะเลย
ตรงนี้ก็มีตรงนั้นก็มีตรงนี้ก็มีและต้องมี
ใช่ นี่ ตรงนี้ก็มีเนี่ยไว้ โอ้โห นี่ตรงนี้ก็มีเยอะแยะเลย หอยหอม
ชิ้นกันแบบ
หอยหอมคุณพ่ออามเต็มเลย อยู่เต็มป่าเลย